ใต้ย้ำซองไทยไปแต่มันเขียวยาวยาวมาเพิ่นนั่นพ่อทมเนี่ย ไม่ใครเป็นบานใครเป็นบานพระนี่ที่ว่าใกล้คนพระนี่ที่นี้เลยขึ้นนี่ร้อยขึ้นฟ้าไปเพิ่งพูนเขา คันบานพงสิเขามาหารถ
สิร้อยใส่คน
เห็นไฟก็ยอกเล่นอยากเห็นไฟ
ค่ะก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะ มื้อนี้พา เอฟ ซี มาลุย หาตัวดีเนาะค่ะ ทางไปหาเลขนี่ก็ลำบากลำบนเนาะค่ะก็มากับทีมงานเนาะค่ะ
แต่ต้นไม้ออกแสงวันนี้
ไปต้นไม้ออกแสงเนาะค่ะเนาะโอ้ยไปได้บ่ได้
โอ้โอ้โอ้
เอฟ ซี บานี่ จังใดก็ขอกำลังใจกับทาง เอฟ ซี ในเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ และที่สำคัญที่สุดคือสิได้เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานแอดมินพร้อมเนาะค่ะ
โอ้ โอ้ยหลุม
เอามาหลุมหลายแต่บาทนี้ไปได้บ่เนาะค่ะบาทนี้ สิบ่ได้ย่างเอาซะบ่บาทนี้ทางลำบากลำบนเนาะค่ะ ค่ะ เรื่องเล่าสิเป็นจังไดกะ ให้มาติดตามไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ
เดินแล้วครับทีนี้
โอ้สิไป ค่ะต้นไม้ทั้งหนานั่นคือต้นไม้ที่ออกแสงเนาะค่ะ ตอนนี้ไปบ่ได้เด้อค่ะรถ สิได้พากันย่างไปเด้อค่ะ เอฟ ซี
ติดหญ้าไหม
ค่ะย่าง
เปิดฝากระโปรง
ไปพร้อมกันเด้อค่ะ บาดนี้รถเก๋งกะขั้นเตี้ย ไปบ่ได้เด้อค่ะได้ย่างเอา ค่ะย่ายกระสูนะคะย่ายกระได ย่ายกระสูขนาดค่ะถือเลขสูงวดเด้อค่ะย่าย แม่ขาวอาจารย์นิคมเนาะ ค่ะ ออกจากต้นนี้เลยบอกค่ะ
แหม่ทั้งออกทั้งออกแหม่ขนาดเจ้าทั้งออกไอ้เพิ่นบ่
อันได้ก็ค่ะ
เป้าพระ
แสงเป้า
ลานเป้าเมื่อคุยอยู่น่ะ กินคุยเขาจุ่มจุ่มอยู่
เป้านี่คือหยังค่ะ
มันก็หวานพงนี่แหละ
เอาผีเป้า เอา
เสียงหูคุยอยู่
ว่าจังสันเนาะบาทนี่
โป้งปวกคือยัง
เอฟ ซี อาจารย์พามาโพ่นผีเป้า <laughs> อาจารย์ พาไปเตละหมองเนาะค่ะบาทนี้
นี่แหละคนเป้า
อืม
เรื่องเป็นนี่มั้ย
อีหยังก่ออาจารย์ บานโพ่งบ่ค่ะ เป็น
เบิ่งง่ายๆตัวนี่เป็น
เบิ่งจังใดค่ะ
โอ้กินข้าวกรุบๆอืมส่วนแหงเราก็จุดถูกไหนคนตัว
โอ้อาจารย์ว่ากินข้าวกรุบกรุบ อื
ว่าหวานโป้ง
ม
กระดูกแกกระดูกกบอยู่นี่กินเกียดกินกบอยู่
หวานโพ่งเนาะค่ะ เป็นอาจารย์นิคมเพิ่นมาสัมผัสเพิ่นว่าหวานโค้งผีโพงบ่ค่ะตกลง
อืมเดี๋ยวจุดบอก
ข้าวเลยแม่นบ่ค่ะอาจารย์มา
แม่น ข้าว กระดูก
ข้าวเลยว่าสั่นปูว่า
กระดูกกบกระดูกกระดูกปลาก้างปลา
อืม แม่นความอาจารย์ว่าเนาะได้ข้าวข้าวกินป่า กินของสดนะคะ หวานโพ่งผีโพ่งผีเป้าเด้อเอฟ
ผมไว้ใกล้จริงเจ็บแดนใส่คนหมดเดียวมันมันว่าแดนใส่คนมันพอเนาะ
ซีบาทนี่
โอมแดนใส่เพิ่นเด้ เสียงนี่อันเพิ่นอยู่บ้านบ้านแดนนี่เด้โอ้ ลองหาไปเด้ อันนี้ไม่ บ่
ค่ะ
มันลงมันลง
ต้นเดียวนี่ล่ะ
ที่ออกแสงทุกวันพระเด้อค่ะ เอฟซี
คนมาใส่เบ็ดนี่แดนใส่เด้
แลนใส่
เออ
แลนใส่แบบใดค่ะปู่
เอาแสงมาหาเพื่อนๆคนน่ะ
หนูไปได้บ่ค่ะนี่
ได้มามา
คือเป็นหู้เป็นหู้อยู่แท้
เอามาเอา
มาได้บ่เป็นหยัง
โทษเด้อบาทนี่ให้ไปนี่เด้อโอ้ย
แก เจ้าเดี๋ยว
ให้อาจารย์ให้อาจารย์เนี่ยสัมภาษณ์อาจารย์อยู่
เขากับมาขอเลขกันอยู่เนาะค่ะเนาะ
อืม สัมภาษณ์พ่อมันก็ได้สัมภาษณ์ลาเป็น
ค่ะ เป็นวานโพ่งบ่ค่ะปู่
อืม
เบิ่งแล้ว
บานพง มันมาบานพงผมมาใส่ปัจจุบันเพิ่นว่ามัน
นี่บ่
มาใส่เบ็ดไตย้ำซองไทยไปเนี่ยมันเขียวยาวยาวมาหาเพิ่น
เออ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 
บานพ่อทมเนี่ย ไม่ใครเป็นบานใครเป็นบานพระนี่ที่ว่าใกล้คนพระนี่ที่นี้เลยขึ้นนี่ร้อยขึ้นฟ้าไปเพิ่งพูนเขา
อืม
คันบานพงสิเขามาหารถ
อืม
สิร้อยใส่คนเขาเห็นทุกวันพระเลยบ่ค่ะ
บอกเลยเด้อ
เขาว่าน่ะพวกเขาว่าเขาใส่เบ็ดใส่กลางเขาว่านอนอยู่หน้าเนี่ยนะ
โอ้ เขาสิเห็นออกจากต้นไม้นี่บ่พอ
ครับนี่ดีละนี่นี่หน้าเด็กของม่วงเนี่ย
อืม
ถึงหน้าเขาย่ำเขานอนหน้า
มาทำมังเปิดผู้ทั้งเปิดเด้อปู่เอ้ย
เขา เออ
ผู้ทำมังเปิดขอโทษขอลาภเด้อครับแม่น
เขามาเห็นที่นี่ละ
บอกว่าเรื่องแจ้งจริงดู
ข้าวของเพิ่นบ่ว่าเนาะ
แล้วบัดนี้เห็นกลับมาบ่พอเห็นออกไปแล้ว
จ้าแกบ่ได้สอเขา
อืม
พอละพอเด่นให้ตา
บ่ได้สอ
มาอย่างไรมานี่หนูโชคอ่ะมาพี่
บ่ได้สอเขา
สบาย เปิดทุ่มดู
เห็นหรอบ่
อืม
ปูว่าข้าวเลย
เอา เอา ดูเอา
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โธ่ เห็นบ่ นะตั้งกล้องให้นะเห็นเบิ่งเอา
อืมใช่พอดี
ค่ะปูว่าอั่นจะเป็นออกขึ้นมานี่สีข้าวเลยแม่นบ่ค่ะปู
อืม อ่านพงข่าวเช้าก็
หวานพุ่งนี่เป็นเป็นแบบเป็นหวานที่เขาปลูก
คนเป็นคนหวานพงกินคนนี่แหละกินคนนี่แหละ
เอ้า กินข้นแบบใดค่ะ
กินคนกินเนี่ยกินตามไปกินเชียกินเชียรถแล้ว
กินเขียด
คือเป่าแหละเป่าก็เป็นคนดังแถวก็ดังวาบวาบหมดแล้ว
เป้า เป้านี่ทันสมัยบ้านเฮานี่สิเอิ้นปอบบ่ค่ะ
บัว
ผีเป่าเป็นผีเป่า
ผีโป้งผีเป้า
พี่พงพี่เป่าพี่เป่าพี่
ผีโป่ง
โอ้
เป่าต่างหาก
ผีเป่าอยู่หน้า
คนละอย่าง
ไห้น้ำหน้า
พี่พงก็ดังออกแสงดังวาบวาบเลย
เอออยู่น้ำไห้น้ำหน้าผีโป่งผีเป่าก็ได้
โอ้ผีโพงผีเป้าเพิ่นสิอยู่น้ำไห้น้ำหน้า
อืม
เอาเบิ่งเอาเด้อครับ
ไทย
ปูเพิ่นขึ้นมาเพิ่นจะข้าวเลยค่ะ
เอฟซีบัดนี้ เห็นแล้วครับเมื่อต้องเอาแป้งใส่ก็เห็นแล้วเด้อครับเอฟ
ๆเบิ้งไทยสูบได้แหลม
ซี ครับ
อืมก็แม่นความปูเนาะ
อืม
เห็นไปแหลม
เห็นแล้วเห็นแล้วครับ นี่คือต้นไม้ออกแสงเนาะ
สอง
คุณแม่เห็นตัวใดค่ะ ห้าสอง อยู่หม่องใดเนาะค่ะ แม่ถือเลขรู้แม่เพิ่นเบิ่งเหยียบได้บ่ค่ะนี่มีแต่หูแต่พ่น
ไปไปคุณ ไป เอาเอาไป
เหยียบได้ว่าซั่นโอ้โอ้โทษเด้อ เอาลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่
เราเห็นแล้วครับ
พอผมไอ้ฐานรูป
เด้ อขออนุญาตเฮ็ดคลิป
ได้แล้ว
มาขอส่งให้เอฟซี
บอยแล้วรูปรูปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นได้ห้องก่อนนะ
ห้าสองบ่ค่ะ
ได้ได้แล้ว เพราะว่าได้ตั้งกล้องให้ เอฟซีเพิ่นเบิ่งคักๆก่อน
ตัวเดียวบ่ค่ะ
เพราะว่าเห็นแล้วเดี๋ยวเป็นรูปที่เปลี่ยนเป็นตัวนึงไม่ ไม่ต้องรูปยากได้เห็นเบิ่งเกิงแล้ว
นี่นี่ทางนี่เก้าสี่นี่
นี่มาเอาเลข
นี่แจนี่
เขาลูกที่ลูกหาเด้อเอา
อืม
โชคลาภให้พอผม พอสมัย
ค่ะ
มาหลายคน
สำหรับจอมปลวกสิเป็นเก้าสี่กับหาสอง
เห็นว่ามีแสงออกที่นี่
ก็สิได้ไปเบิ่งทางด้านต้นไม้อีกเนาะค่ะ
มีโชคมีลาภ คนปวกจอมปลวกทั้งปุ่นตัวไหนทั้งปุ่น
อ่าเดี๋ยวสีเฉลยสีเฉลยให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
เลขศูนย์เลขสามเลขสี่ เอา
เบิ่งคักๆก่อนครับ
ตัวใดค่ะพ่อไว้ต้นไม้เนี่ย
ต้นไม้เดี๋ยวนี้เห็นเป็นศูนย์เก้า
อืม
ศูนย์เก้าหรืออาจจะเป็นหนึ่งเก้าก็ได้ เนาะ เพราะว่าเอาตู้เอาเอาตรงรูปเอารูปแบบขาวๆเลย ก็สิเป็นศูนย์เก้าเอาปาดนี้พอสบายสีสีเบิ่งนะครับเด้อ
เก้า
แจกแล้วนี่ ตรงนี้เป็นศูนย์ครับนี่เห็นบ่นี่ครับยังไงนี่เห็นบ่ครับ
อืม
ตัวนี้เก้าครับนี่ นี่เห็นบ่ครับเก้า งามเลยครับ บ่ได้ บ่ได้รูปเนี่ยครับ พอแป้งเข้าไปปุ๊บเห็นเลย เห็นเป็นรูปร่างลักษณะเลขศูนย์ครับตามขาวๆนะครับเรื่องขอบขาวนี่เห็นบ่ครับ
อ่ะมายืมทูบก่อนยืมทูบไปดู
อันนี้เก้าครับนี่เก้านี่เก้า งามเลย
ไปเสียกับสามเสียไป
เห็นปั๊บเลย แต่ว่า เอฟ ซี เห็นตัวไหนกับเบิ้งเอาเด้อครับเด้อขึ้นอยู่กับสายตาแต่ละคน
เอาไว้คนเอาไว้คน
โอ้ยต่อให้ให้แม่นเด้คือเพิ่นว่าเด้อ
เอามืออื่นเปียงมือเทฝ่า
ฮะ
เอามือข้างขวาพอเออกดรูปอ่าเอา
ให้มือเออ วนเนี่ยวนได้ดีวนอีก
เอาละ
เอาสามเทื่อแล้ว
พ่อเบิ่งไหมค่ะ
บัดนี้ เบิ่งบ่ออกเลยครับ เอฟ ซี เบิ่งรูปแล้วเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ก็เบิ่งเบิ่งเส้นตัวเบิ่งเส้นเพิ่นตัว พุทโธเปิดธรรมังเปิดธรรมังเปิดจากนั้นก็ได้ เอทั้งโบมาธรรมังเปิดพุทธังเปิดธรรมังเปิด เจ็ดสี่ เห็นเส้นเส้นบ่เส้นนี่บ่
โอ้ยก็เป็นศูนย์เก่าคือเก่าเนี่ย แต่ว่าเห็นแบบไหนเนาะ รูปวันนี้เลยศูนย์เก่า
อืม
บ่รูปดูคือหมู่บ่
โอ้รูปผู้เดียวก็พอแล้ว
ยางเพิ่นออกยางออกยางตัว
อืมเดี๋ยวก็ออกรออาจารย์จะฝากไปรูปไหน
มันจะออกยางตัว
กำลังออกครับกำลังออก
ยางมันจะออก
อืมเพิ่นมียาง
ยาง
สิออกน้ำยาง
ลูกแป้งกินกันเย็น
เอาเอา
อ้าวคันให้ก็
เห็นแล้วปูเห็นแล้ว
คันให้ออกดู
เห็นแล้วนี่นี่ขึ้นแล้วเจ็ดหกค่ะ
คันคันยืนนี่ คันนี้นี่ออกดู คันเรามีแสงนี่แท้แท้ ออกด้วยเลขด้วยเขาแตกบุญมาหาพี่ละ
แปลนเมื่อละทางเขาบัดนี้
แดนเบิดเบิด ให้โชคได้เปียงอ้าว ปึ๊บ
อืมเบิ่งเอาเด้อครับ เอฟ ซี บาทนี้
อ๋อนี่ว่าเจ็ดบ่นี่
อืมแม่นค่ะเจ็ดค่ะ
นี่นี่มานี่นี่สี่เจ็ดสี่สองตัวนี่สองตัวสี่เจ็ดเจ็ดสี่
แต่ว่าเจ็ดเห็นคือกันอยู่
เตือแท้ๆเจ้ามือเจ๊งงวดนี่แหละ
อืม
ก็จะไว้เห็นศูนย์เก้า
อืม
เจ็ดสี่
เห็นแต่เห็นแหลกไป
เนาะสี่เจ็ดหกเนาะปู
อืม
ปูเบิ่งดู
เอาเอาเอาเบิ่งพี่ดำเอาเบิ่ง
อืม
พี่ดำดู
เห็นอยู่กับสายตาของ เอฟ ซี แต่ว่าเดี๋ยว